ครับพี่สวัสดีนะครับ วันนี้วัน ที่ห้ากันยาครับผม เสร็จแล้วนะครับพี่ตามที่พี่ขอมานะครับ เป็นมีดปลายแหลม รวมฝักนะครับ เป็นมีดเชือดหมูนะครับผม ดูนะครับ มีดเล่มนี้ความยาวอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะครับผม ครับ สันนี่สี่มิลครับ ดูดูด้ามครับ ห้านิ้วนะครับ เป็นไม้ประดู่นะครับ เล่มนี้รวมฝักครับผม ฝักก็เป็นไม้ประดู่นะครับ ดูครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะครับ จัดส่งพรุ่งนี้เช้านะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม